สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาทำบุญกันที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื่องจากเราทราบมาว่าที่วัดเนี้ยนะคะกำลังดำเนินการสร้างพระพุทธมณฑลค่ะ เป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เอ่อ โดยมีท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรักษ์ปีหรือหลวงพ่อลักษณ์นะคะ อนันโยเป็นประธานในการสร้างค่ะ ตอนนี้สิ่งก่อสร้างในวัดยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ยังเหลืออีกหลายอย่างเลย ทั้งวิหารพระ ทั้งพระพุทธมณฑลก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลวงพ่อกำลังจะเข้าไปกราบพระด้านใน เดี๋ยวเราออกไปเดินดูบริเวณด้านนอกกันดีกว่านะคะ ว่าการก่อสร้างวัดไปถึงไหนแล้ว ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าที่เนี่ยเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ เขาจะเปิดให้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมได้ในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนค่ะ และนี่ก็คือพุทธมณฑลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาทำบุญกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ